FREEFIREMAX เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนะครับ อย่าลืมรีบไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะได้รับของรางวัลกันด้วยนะครับเพื่อนๆ
I tried to give in so weak. I did not vibe with your energy. Shorty, I pray to a higher up, you're meant for me. But all I was told was have no sympathy. Girl, you know you do the most, hey. That's not my forte. Little shorty.
ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป
ภารกิจสายฟรีนะครับ 7 วันสวย 7 ชุดนั่นเองนะครับ ก็ เล่นเก็บโทเค็นนะครับ แล้วก็เอามาแลกกล่อง อันนี้เป็นกล่องหน้าตานะครับ เพื่อนๆคงแลกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันเสาร์ใช่ไหม ตอนแรกผมก็ว่าทำไมโทเค็นมันมีให้เก็บง่ายนะครับ ภารกิจไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อันที่จริงมันก็คือไม่ได้ชุด นะครับ เป็นกล่องสุ่มเราต้องไปสุ่มอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูนะครับ กล่องสุ่มเนี่ย มันจะอยู่ในกล่อง ที่ GM เปิดขายนะครับ เนี่ยกล่องสุ่มหน้าตาเนี้ยเป็นกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยกล่องซันตาคลอสอันเนี้ย ของเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ คือตอนแรกนึกว่าได้ถาวรไง มันเป็นกล่องสุ่มมันก็ต้องไปสุ่มอยู่ดีอะ สุ่มของข้างในอะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้อะไรกันบ้าง ผม แทบจะไม่ได้ชุดเลยนะครับ ได้ก็เป็นชุด ไก่ๆกากๆอะประมาณนั้นน่ะ ส่วนมากจะได้ทองนะครับเพื่อนๆ โอ้อุตส่าห์เล่น 7 วันทำภารกิจ ต้องล็อกอินเข้ามาเล่นทุกวันเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เล่นก่อนนอนได้อย่างเงี้ย สายฟรี กิจกรรมที่ Free Fire X กับทาง McLaren ก็ยังไม่หมดนะครับ มีท่าทางตัวใหม่มาด้วยนะครับ สำหรับท่าทาง McLaren อันนี้นะครับ มาในตู้สุ่ม 8 ทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็สวยเลยนะครับ ท่า คล้ายๆท่าชุดเก่าแต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนมาเป็นรถสปอร์ตของในตู้ก็มีชุดนี้ด้วยนะครับ ชุดนี้มันเพิ่งมาตอนสกายเลอร์นะถ้าจะไม่ผิด เพื่อนอย่างเงี้ยก็ เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ ความจริงของในตู้น่าจะเป็นใหม่ๆให้หมดนะครับ ไม่น่าจะมีเก่าๆมาแล้วนะครับ ถ้านี้ถ้าใครไม่ทันช่วงนี้ก็น่าจะกลับมาอีกนะครับ เตรียมไว้เลยประมาณ 2,000 เพชรนะ XM8 Evo นะครับ ก็มาในธีมของสายฟ้านะครับ ก่อนหน้านี้ปืนอัพขั้นแต่ละอันมันจะเป็นสัตว์หมดเลยไง พวกมังกร พวกงูอะไรพวกเนี้ย อันนี้มาในธีมสายฟ้านะครับ ก็ไม่เป็นสัตว์นะ มาในตู้สุ่ม 8 ที เนี่ยของในตู้นะครับ ตู้สุ่ม 8 ทีความจริงของในตู้มันต้องเป็น ของใหม่ๆหลายๆชิ้นหน่อยนะครับ GM ชอบเอาของเก่าๆมาใส่ด้วยอะครับเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมเลยครับ เลือกของที่เราไม่ต้องการออกไป2ชิ้นนะครับ แล้วก็สุ่มของที่เหลือ เริ่มต้นที่9เพชร โอ้โห สงสัยจะเหมา ตู้สุ่ม8ทีผมไม่เคยไม่เหมาเลยนะครับ ผมเหมาทุกตู้เลยนะครับ เป็น10ตู้แล้วมั้งที่สุ่มไปก็เหมาทุกตู้เลยนะครับ โอ้มันแบบ drop rate มัน ยากอะครับ กล่องสุ่ม24 ชั่วโมง กล่องสุ่มความจริงน่าจะเป็นปืนถาวรอย่างอื่น skin กากๆก็ยังดีนะครับ กดสูตรกดสูตร โอ้โห ล่มยังไม่ออกให้ผมเลย ตอนแรกนึกว่าล่มจะออกนะเนี่ย ได้อันนี้เป็นกล่องศพนะ แอร์บอร์ดก็ยังไม่ออก ผมว่ามันน่าจะออกล่มแน่นอน <laughs> โอ้โห กระเป๋านะครับ กระเป๋าผู้คุ้มครองแห่งสายฟ้า เอฟเฟกต์ก็อลังการนะครับ ปืนจะออกไหมเนี่ย damage อัตรายิง stat ก็ค่อนข้างดีนะ เฮ้ย ออกเลย โอ้ ผมไม่เหมาตู้ครั้งแรกนะครับ XM8 Destiny Guardian นะครับ ก็เทพเจ้าแห่งสายฟ้าประมาณนั้นนะครับ กระเป๋ารีเวล1เล็กนะครับรีเวล1รีเวล2แต่รีเวล3เนี่ยแบบโอ้โห <laughs> อลังการเลยนะครับ ใส่ลงใน map นี้ไม่ค่อยดีนะ ได้แต่เท่อย่างเดียวกล่องศพประมาณนี้นะ ปืน XM8 ผมไม่มี skin เลยนะครับ skin monster นั้นผมก็ไปหมุน 2,000 กว่าเพชรก็ไม่ออกนะครับ ได้โทเค็นมากล่องหนึ่งนะครับ ก็อัพขั้นได้รีเวล1เป็นรีเวล2นะ เดี๋ยว อัพเลยแล้วกัน ก็ถ้าใครจะอัพขั้นนะครับ ก็เตรียมไว้ประมาณ 10,000 12,000 13,000 เพชรนะครับ ก็ใครมีครบทุกท่านี่ก็โคตรรวยอะครับ แต่เพื่อนสตรีมเมอร์ดังๆเขาก็มีกันครบนะครับ อัพให้ถึงรีเวล4สำหรับสายที่ไม่ใช่สายเติมนะครับรีเวล4ก็ โอเคแล้วนะครับ ถ้าจะเอาท่าด้วยก็ถึง รีเวลตันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ไหวแล้ว ผมยังไม่ตันสักท่าเลยนะครับ จะอัพก็เกิน 5,000 บาททุกปืนเลยนะครับ ปืนระดับแบบนี้ก็ถือหน้า ล็อบบี้ได้นะครับ
Bounce my beat.
เอฟเฟกต์สายฟ้าผมว่ามันน้อยไปนิดนึงนะครับ
Bounce my beat.
อยู่ในเกมก็จะประมาณนี้นะครับ สวยดีเหมือนกันนะครับ รูปทรงก็เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนรูปทรงจาก XM8 ไปนิดหน่อย สายฟ้าถ้าเยอะกว่านี้สวยเลยนะครับก็เดี๋ยวลองยิงให้เพื่อนๆดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ ใครไม่ทันรอบนี้ก็อีกนานครับ ปืนเพิ่งอัพขั้นนะนานนะ ยิงเข้าหัว190ฝ่าเลยนะครับ เข้าตัวก็30ฝ่า35 36เข้าแขน20ฝ่า เข้าขาก็20ฝ่านะครับ อันนี้ผม อัพแค่ขั้น2นะครับเพื่อนๆ ความลั่นก็เหมือน XM8 ปกติ
Girl, you did me dirty, come to find out there's another guy. You be out and things for me, but I can see right through your lies. I feel dumb for saying this, but rest assured the reason why I'm done with girls like you is 'cause my heart gets broken every time. Girl, you did me dirty, come to find out there's another guy. You be out and things for me, but I can see right through your lies. I feel dumb for saying this, but rest assured the reason why I'm done with
สำหรับ XM8 รอบนี้ผมก็หมดไปพันหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เหมาตู้ ก็ยัง ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
Eyes of the Eagle.
ปกติเหมาทุกตู้นะ ถ้าเหมาทุกตู้เนี่ยบางตู้ก็1,800 บางตู้ก็ 2,000 หน่อยๆนะครับสำหรับตู้สุ่ม8ทีนะครับ แต่ GM นะครับ ฝากถึง GM นิดนึงน่าจะเอา ของที่อยู่ในตู้เป็นของดีๆ
Eyes of the Eagle.
หรือของถาวรมาเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเสียเพชรสุ่มไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ XM8 ตัว Evo อัพขั้นนะครับ
Eyes of the Eagle.
ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน
Eyes of the Eagle.
สวัสดีครับ